สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีกรกฎกันก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ของ9ดาบนะครับ หรือว่า Nine of Swords เข้ามา เห็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขากำลังล้มเหลวกับสิ่งที่มันเหมือนกับเรื่องราวที่เป็นผ่านมานะครับ เหมือนกับความรู้สึกความคิดของชาวราศีกรกฎหลายๆท่านเนี่ย เหมือนกับสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องราวแย่ๆ มีความทุกข์ มีความเสียใจกับสิ่งที่คุณเคยฝากหัวใจเอาไว้ เคยเขียนเรื่องราวกับคนที่คุณรัก เคยมีข้อความเรื่องราวดีๆกับคนที่คุณรักมาตั้งมากมาย ฉะนั้นหลายคนคงเหมือนกับเช้าแล้วยังอยู่ที่บนที่นอนนะเห็นไหมครับ ตื่นเช้าแล้วท้องอาทิตย์ขึ้นแล้วเพิ่งขึ้นด้วยนะครับ เงียบๆคนเดียวไม่อยากตื่นขึ้นพบใครอะครับ เพราะหัวใจยังเหมือนกับยังรู้สึกเสียดาย รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่อยากหลับตาอยู่แบบนั้น อยากมีเรื่องราวดีๆอยู่แบบนั้น อยากมีความฝันถึงกันและกันเรื่อยไปครับ เพราะเหมือนกับในความเป็นจริงเนี่ย เหมือนเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจบไปแล้ว มันมีดาบเต็มไปหมดเลย ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยหลายๆคนเหมือนกับเรื่องบนเตียง หลายๆคนอาจจะเหมือนกับผิดหวัง หลายๆคนอาจจะเหมือนกับแม้ชีวิตไม่เป็นดั่งใจ ผิดหวัง แต่เห็นไหมครับว่าพระอาทิตย์มันขึ้นในทุกวัน มันคอยบอกเตือนเสมอ มันคอยย้ำเตือนเสมอ ว่าสิ่งที่คุณผิดหวังเสียใจเนี่ย มันขึ้นพระอาทิตย์แล้ว มันมีนกบินมาปลอบใจ มันมีคำเรื่องราวนะครับ เสียงนกเสียงธรรมชาติ แสงสว่างให้คุณเห็นกับมันทุกวัน ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีกรกฎกับสิ่งที่คุณเจ็บหรือสิ่งคุณทุกข์ใจอยู่ตอนนี้หรือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะ หลายคนผ่านมาแล้วไพ่อันนี้ขึ้นมาเลยว่าพระอาทิตย์มันกำลังจะขึ้น หมายความว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะขึ้น กำลังจะผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจนะครับ ยังมีสิ่งดีๆในบนโลกใบนี้รอคุณอยู่ ยังมีโอกาสใหม่ๆในชีวิต รอให้คุณอยู่ ให้คุณเห็น ให้คุณเหมือนกับออกไปเจอมันนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาทำไมถึงเสียใจล่ะ เป็นเรื่องราวที่เหมือนกับการผ่านการผจญภัยมาเห็นไหมครับว่า3ดาบ Three of Swords เช่นภาพของหนังสือเรื่องราวที่ผ่านการผจญภัย ผ่านการเขียนหนังสือผ่านการเหน็ดเหนื่อยมาด้วยกัน ร่วมทุกข์ ร่วมสุข สร้างเรื่องราวมาด้วยกัน เป็นทุกอย่างมาด้วยกันแล้ว ฉะนั้น Three of Swords หมายความว่าหลายคนคงเจ็บปวดแหละ เพราะเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ย ถูกคนรักทำร้ายจิตใจ ถูกคนรักทอดทิ้ง ถูกคนรักนอกใจ ฉะนั้นฝนที่มันตกลงมา มันเปรียบกับน้ำตาที่ความเสียใจ ถามตัวเองว่าเมื่อไหร่ฝนมันจะหยุดตก เมื่อไหร่ความเสียใจนี้มันจะจางหายครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎท่านในเดือนธันวาคมเนี่ย ไพ่3ดาบกับไพ่9ดาบ จะเห็นภาพของคนที่มันเหมือนกับเจ็บปวดทุกข์ใจอยู่ในตอนนี้ หรือสิ่งที่มันผ่านมา แต่ความเจ็บปวดเสียใจเนี่ย มันเหมือนกับคุณไม่ต้องกลับไปเจ็บแล้วนะ เพราะเรื่องราวหรือหนังสือที่มันพับเอาไว้หรือมันเก็บเอาไว้แล้วเนี่ย มันเหมือนกับหมึกที่มันเปื้อนน่ะ อย่ากลับไปเขียนเรื่องราว อย่ากลับไปเรื่องราวเดิม อย่ากลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่าที่ตอนจบ มันเจ็บ ตอนจบมันเสียใจ อย่ากลับไปรื้อฟื้นวันเวลา อย่ากลับไปฟื้นความเสียใจรื้อฟื้น ความเจ็บเรื่องราวเก่าๆนะครับที่มันผ่านพ้นไปที่เราทำเต็มที่เพราะหนังสือมันคือการผจญภัย คุณเหนื่อยมาเยอะคุณเจ็บมาเยอะคุณสู้เต็มที่แล้วนะไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่เป็นพลังใจของชาวราศีกรกฎและเป็นการทำนายโชคชะตาดวงชะตาของคุณด้วยว่า อย่ารื้อฟื้นเรื่องราวอย่ากลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่าอย่ากลับไปเจ็บกับเรื่องราวที่มันเปื้อนไปแล้วที่คุณเคยพยายามจะเขียนมันดีๆพยายามเขียนให้มันสวยงามแต่สุดท้ายเห็นไหมครับความเจ็บปวดความเสียใจมันทำให้เรื่องราวเนี่ย มันเหมือนกับเปื้อนไปด้วยน้ำตาเปื้อนไปด้วยความเจ็บความทุกข์ใจนั่นเองฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมกันนะครับ The High Priestess ดวงชะตาช่วงนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ ได้รับคำทำนายได้รับโชคลาภได้รับการเสี่ยงดวงที่เปิดรับครอบครัวเปิดรับเรื่องราวที่มันใหม่ๆฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎคือไพ่ The High Priestess หมายความว่าความเชื่อความรักสิ่งดีที่คุณมีอ่ะมันมากมายกว่าการที่คุณจะมาจมทุกข์หรือเสียใจหรือผิดหวังกับเรื่องราวที่มัน คุณสามารถเปลี่ยนแปลงหรือกำหนดดวงชะตาของคุณเองได้ไพ่ใบนี้บอกแบบนี้เลยครับ ฉะนั้น The High Priestess หมายความว่าเชื่อมั่นในการกระทำเชื่อมั่นในโชคชะตาเชื่อมั่นในดวงชะตาและความรู้สึกดีๆของตัวเองครับเพราะสิ่งที่คุณได้เนี่ยมันเหมือนกับอย่างน้อยมันก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างน้อยมันก็ได้เริ่มเรื่องราวดีๆและเหมือนกับมันมีเรื่องราวมากมายดีๆเนี่ยที่รอคอยโชคชะตาดีๆสวยๆ ความมั่นคงในชีวิตนะครับขอเพียงแค่คุณเชื่อในการกระทำของคุณแค่คุณเชื่อในสิ่งที่ตั้งจิตตั้งใจในสิ่งที่คุณเป็นเอาไว้ ฉะนั้น High Priestess หมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยคือการเริ่มเปิดดวงเริ่มเห็นดวงชะตาที่ดีเริ่มมองเห็นดวงชะตาที่ ผู้คนพบเจอสิ่งใหม่ๆพบเจอแสงสว่างพบเจอ สิ่งที่มันดีต่อดวงชะตาของเราโชคชะตาของเราการเจอคนที่มีศีลมีธรรมการเจอสิ่งดีๆการเจอ เส้นทางชีวิตโชคชะตาเส้นทางชะตา นะครับที่ดวงชะตาดีขึ้นเปิดดวงเนี่ยประมาณนี้นะครับ และจากนี้ไปทำนายให้เลยว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านมีไพ่ The Judgment จะได้รับข่าวสารหรือการอวยพรสิ่งที่ดีรับฟังที่ดี นะครับฉะนั้น The Judgment หมายความว่าชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยวันที่1ถึง15เนี่ยคือการได้เริ่มมองเห็นการเดินทางที่มีเครื่องดนตรีครับความสวยงามความสร้างสรรค์ในชีวิตการพูดคุยการเมตตาจากคนรักรอบข้าง ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าใครก็ตามที่ทุกข์ทนหรือเสียใจคุณอดทนหน่อยนะคุณผ่านเรื่องราวนี้ไปได้เมื่อไหร่ The Judgment กับ The High Priestess คุณจะค้นพบตัวเองมากขึ้นคุณจะอยู่ได้อย่างมีความสุขกายสบายใจเข้าใจความรักและได้รับข่าวสารที่ดีมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ฉะนั้น The Judgment ไพ่ใบนี้หมายความว่าการปลดปล่อยการได้รับข่าวสารที่ดีขอเพียงให้คุณอดทนต่อความเจ็บความเสียใจความอดทนนะครับความทุกข์นะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่กับความเชื่อความดีความรู้สึกที่คุณทำมาแล้วเนี่ย เมื่อไหร่ที่มันผ่านพ้นไป The Judgment มันจะมีความรักดีๆเข้ามาแทนที่มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับคุณครับฉันหมายความว่าอะไรมีโอกาสที่จะพูดคุยหรือว่าค้าขายนะครับปากตอนนี้เหมือนกับเสน่ห์สาริกาลิ้นทองการพูดคุยที่ดีการสื่อสารที่ดีมีข่าวสารใหม่ๆที่เข้ามากับชาวราศีกรกฎ ก็เลยตอบว่า The Judgment หมายความว่ามีโอกาสได้พบเจอความรักจากการพูดคุยติดต่อจากการที่โชคชะตานำพา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพรหมลิขิตดวงชะตา นำพาให้คุณได้พบเจอ ความรักที่เป็นเหมือนกับไพ่6ถ้วย รักที่เหมือนกับอดีตชาติรักที่รักแรกพบรักที่เหมือนกับกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งรักที่เหมือนกับ Puppy Love First Love ที่เป็นเหมือนกับไพ่6ถ้วยคือการกลับมาเป็นเหมือนกับรักแท้คู่แท้ที่เหมาะสมซึ่งกันและกันซึ่งเป็นไพ่ The High Priestess หมายความว่าเป็นคู่ที่เชื่อเหมือนกันคู่บุญคู่ที่ศีลเสมอกันนั่นเองครับ ฉะนั้นผมเลยทำนายว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่ของชาวราศีกรกฎวันที่1ถึง15 ธันวาคมคุณไม่ต้องกลับไปทุกข์หรือช้ำใจแล้วไม่ต้องกลับไปทำร้ายจิตใจกับเรื่องราวเล่มเก่าหนังสือเล่มเก่าถ้าเกิดอ่านแล้วมันเจ็บถ้าเกิดพยายามเต็มที่แล้วอย่าไปเปื้อนน้ำตา นะครับ ไพ่ใบนี้หมายความว่า The High Priestess กับ6ถ้วยการรับสิ่งดีๆการอยู่กับปัจจุบันการโฟกัสปัจจุบันความสุขสิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่เราจับต้องได้การมองในสิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะครับดีกว่ากลับไปจมทุกข์ดีกว่ากลับไปเสียใจดีกว่ามองไม่เห็นคุณค่าตัวเองอย่าโทษตัวเองประมาณนี้ เช่น The High Priestess กับ6ถ้วยหมายความว่าการได้รับความรักใหม่ๆเข้ามาครับเช่นการพบเจอกันเพื่อแนะนำติดต่อสื่อสารทางไกลทางออนไลน์ซึ่งเป็น The High Priestess หมายความว่าการพบเจอความรักที่คู่บุญคู่บารมีพรหมลิขิตนะครับและศีลเสมอกันซึ่งเป็นดวงชะตาที่นำพาความรักที่แท้จริง มันมีความสุขอ่ะเราควรได้รับความสุขความรักการเป็นตัวจริง มากกว่าการ6ดาบ เป็นตัวเลือกเป็นความทุกข์เป็นความเสียใจ ที่เหมือนกับต่อให้เรารักแค่ไหนต่อให้เราดีแค่ไหนพอเราพยายามไปหาเขาแต่เขาไปหาคนอื่นแล้วเนี่ยกลับไปเขาก็ทำร้ายเรากลับไปเขาก็ไม่ต้องการกลับไปก็เจ็บซ้ำๆปวดซ้ำๆกับการที่เหมือนกับ ถูกทิ้งถูกทำร้ายนะครับฉันคนรักของชาวราศีกรกฎท่านมีไพ่ของ6ดาบเข้ามาหมายความว่าใครที่เลิกลาคนรักไปเกิน 3-6 เดือนเนี่ย แนะนำว่าอย่ากลับไปทำร้ายตัวเองหรืออย่ากลับไปเจ็บปวดหรือถูกทำร้ายอีกเพราะสิ่งที่คุณให้เขาไปมันคือความเหน็ดเหนื่อยมากแล้วนะการให้ด้วยความรักความเชื่อใจการพยายามเต็มที่แล้วนะ ฉันคนรักของชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยมีไพ่ของ6ดาบกับ3ดาบหมายความว่าไม่ว่าช้าหรือก็ตามคนที่เคยทำดวงจันทร์เคยนอกใจโกหกหลอกลวงทำร้ายคุณทิ้งคุณเอาไว้ เห็นไหมครับเขาไปซ้อน3อ่ะตำรวจจับอ่ะ นะครับตำรวจจับไม่พอผิดกฎหมายด้วยไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับคนอื่นใส่หมดเลย2คนข้างหน้าเขาไม่ใส่นะครับอันนี้ผมพูดแบบเปรียบเปรยเฉยนะครับชั้น6ดาบกับไพ่3ดาบหมายความว่าใครที่เลิกรากับชาวราศีกรกฎไปเนี่ยไม่ว่าช้าหรือก็ตาม6ดาบ แมวดำเห็นไหมแมวดำอ่ะ เขาจะได้มีความทุกข์เขาจะไปไม่รอดทำนายให้แบบนี้เลยเขาจะเจอปัญหาชีวิตกับสิ่งที่เขาทำให้กับคุณหนีคุณไปหาคนอื่นแต่สุดท้ายเขาจะได้เจอความเจ็บเจอเวรกรรมเจอสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันไปกับเขาแล้วนะสิ่งที่เลวสิ่งที่ชั่วสิ่งที่เคยนอกใจโกหกสิ่งที่มันทำตัวไม่ถูกกฎหมายทำตัวไม่ดีอ่ะไม่ถูกต้องอ่ะไม่ยุติธรรมอ่ะ มันไปแล้ว ฉันปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มันไปหาเขามาติดตัวเขาไปเถอะเพราะสุดท้ายคนรักของชาวราศีกรกฎมีไพ่ของการที่เขาจะหันกลับมาเห็นไหมครับกลับมาเพราะว่าเขาไม่น่าจะไปเลยเขาลอยไม่ได้อ่ะ นะครับเขาไปไม่รอดผมขอทำนายให้แบบนี้เลยตรงๆเขาไปไม่รอดนะครับแต่เขาจะหันกลับมามองคุณหันกลับมา Two of Pentacles ขอความช่วยเหลือหน่อยได้ไหมขอการปรึกษาหน่อยได้ไหมขอกลับมารักษามาได้หรือเปล่าขอคืนกลับมาเริ่มใหม่ได้ไหม ฉัน Two of Pentacles หมายความว่าคนที่เลิกลาไปครับของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมเนี่ยไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามไม่เกินกลางปีหน้าเขาจะเดือดเนื้อร้อนตัวเขาจะเหมือนกับเปรียบเทียบเปรียบคิดไปไม่รอดกลับมาเสียดายกลับมาวนเวียนกับคุณแต่คุณเนี่ยเลือกได้นะที่จะไม่กลับไปหาแมวดำไม่กลับไปหาคนที่มันล้มนะครับเพราะเราเคยรักเคยช่วยเหลือเคยดูแลเคยให้ความรักแท้ความจริงใจกับเขาไปแล้วครั้งหนึ่งแต่เขาไม่รักษามัน นะครับก็อยากให้เขากลับมา ในวันที่มันสายเกินไปในวันที่เขาทุกข์หรือไม่เหลือใครนะกัน ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแนะนำชาวราศีกรกฎหลายๆท่านว่าอย่ากลับไปไร้ค่าอย่ากลับไปเจ็บอย่ากลับไปทุกข์หรือว่าอย่ากลับไปทำร้ายตัวเองนะครับถ้าเราออกมาจากความเจ็บความเสียใจแต่ถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่เกิน2เดือนเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่เกินนานนี้ 2-3 เดือนนะครับอาจจะมีการ2เหรียญทบทวนหัวใจกัน ปรึกษาหารือ นะครับแก้กรรมแก้ความเจ็บปวดแก้ความทุกข์แก้ความเสียใจแก้สิ่งที่ผิด เป็นถูกขอเพียงให้คุณฟังดวงชะตาขอเพียงให้คุณส่งคำทำนายนี้ไปหาคนที่คุณรักขอเพียงให้คุณบอกความรู้สึกของกันและกัน นะครับ10เหรียญครับ ความมั่นคงความมั่งมีสีสุขเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ชั้น10เหรียญใน Ten of Pentacles ทำนายได้ว่าชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนธันวาคมจากนี้ไปจนถึงกลางปีในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณจะพบความมั่งมีสีสุขเรื่องของดวงชะตาที่มีการสร้างครอบครัวการอยู่ดีมีสุขแบบครอบครัวเป็นปึกเป็นแผ่นการพบเจอความรักเป็นคู่บุญคู่วาสนาที่นำพาความสุขความมั่นคงร่ำรวยมาให้กับคุณเขาเรียกบุญพาวาสนาส่งนะครับส่วนคนที่เลิกลาไปล่ะหรือคือปัญหาชีวิตของชาวราศีกรกฎล่ะ10เหรียญคือความอดทนหรือการลงทุนหรือการที่คุณทำอะไรไปเนี่ยเชื่อมั่นในการกระทำครับเชื่อมั่นในเวลาเพราะสุดท้ายผลสำเร็จ กำไรสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงหรือเหน็ดเหนื่อยกับความรักการงานการเงิน จะร่ำรวยจะซื้อบ้านจะมีเศรษฐีจะมีเงินโชคลาภจะมีกำไร และประสบความสำเร็จเป็นปึกเป็นแผ่นเลยนะถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินการวางแผนชีวิตการใช้ชีวิตขอเพียงแค่คุณอดทนรอคอยกับสิ่งที่คุณทำนะครับประมาณนี้ และ10เหรียญหมายความว่าคนรักที่เลิกลาไปเนี่ยสุดท้ายเขาจะกลับมาซื่อสัตย์เห็นไหมแมวดำเต็มไปหมดเลยกลับมาเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีถ้าเกิดเขามองว่าคุณเป็นครอบครัว ถ้าเกิดเขาหาคำตอบได้ถ้าเกิดเขาได้ฟังคลิปนี้ถ้าเกิดเขารู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเป็นอะไรกันมาด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นเพื่อนกันเป็นสนิทกัน เป็นเหมือนกับรักแท้ของกันและกัน10เหรียญจะกลับมาสร้างมันจะกลับมามั่นคงจะกลับมารักกันแน่กว่าเดิมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎสำหรับคนที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่นาน ยังกลับมาแก้ได้ยังกลับมายังรักกันอยู่แต่ถ้าเกิดเกินกว่านั้นแล้วผมก็ตอบว่าเขาก็จะกลับมาแหละแต่คุณน่ะอยู่ดีมีสุข มันนะครับมันยากเกินกว่าจะกลับไปแม้ว่าคุณจะเป็น The High Priestess คือรักมากแค่ไหนรักเท่าไหร่ ก็ไม่กลับไปเจ็บแล้วนะครับ ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Chariot ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎจากนี้ไปเลยว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึง The Chariot คือการเจอสิ่งดีๆการมองไปข้างหน้า ใครที่กำลังมองถึงสิ่งเลวๆอยู่หรือมองคนชั่วมองสิ่งที่มันเลวๆอยู่เนี่ยหรือมองความทุกข์มองความเสียใจอยู่เนี่ยอย่าไปคิดลบอย่าไปคิดชั่วถ้าเกิดเราคิดชั่วขึ้นปุ๊บมาเนี่ยผมเข้าใจนะมันเข้ามาในหัวเราเมื่อไหร่มันเข้ามาในสติเราเมื่อไหร่ แนะนำครับมันเข้ามาได้ก็จริงแต่มันก็หาทางออกได้ด้วยดีฉะนั้นเกิดคุณรู้สึกทุกข์หรือทุกข์เสียใจเปลี่ยนเป็นพลังงานดีๆมองไปข้างหน้ามองไปถึงสิ่งดีๆคิดดีเอาไว้ครับถ้าเกิดเราไปดิ่งหรือรู้สึกทุกข์ใจเสียใจ ให้มองสิ่งดีๆที่เราเป็นก็พอแล้วให้มองในการรักตัวเองปกป้องตัวเองก็พอแล้ว นะครับอยู่กับคนดีๆอยู่คนที่เรารักอยู่กับสิ่งดีๆการประสบความสำเร็จเรื่องการเงินการงานการมีชีวิตมีอนาคตที่ดีรอคุณอยู่ขอเพียงคุณออกมาจากความเนี่ย ทางที่ผิด ทางที่เลวออกมาจากสิ่งที่มันไม่ดีแค่นั้นเองครับ ไพ่ใบสุดท้ายครับ เป็นไพ่บทสรุปความรักการงานการเงินและดวงชะตาของชาวราศีกรกฎว่าดวงชะตาจากนี้ไปคือ The Empress การมีบุตรการมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์การอยู่ดีมีสุขการเป็นตัวจริง ฉันไพ่ Empress ผมเป็นว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านในช่วงเดือนธันวาคมจากนี้ไปจนถึงกลางปีหน้า คุณจะพบเจอความรักแท้คู่แท้ รักแรกพบ First Love นะครับพบเจอดวงชะตาที่คุณกำหนดและมันมีความสุขใจสบายใจการอยู่แบบครอบครัวคู่บุญคู่วาสนา ร่ำรวยประสบความสำเร็จอยู่ดีและมีมงกุฎมี เพชรมีพลอยนะครับคุณจะได้รับผลตอบแทนกับสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงและสิ่งดีๆที่คุณมีครับคุณเป็นตัวจริงคุณเป็นตัวจริงคุณมีของเขาเรียกว่าอะไรคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีคุณค่า ไม่ใช่คนไร้ค่าไม่ใช่ของตายไม่ใช่ตัวเลือกนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถูกทิ้งหรือถูกทำให้เสียใจ ก็ปล่อยไปซะก็ออกมาซะอย่ากลับไปทุกข์หรือเสียใจหรือมองรู้สึกตรงไหนไม่มีคุณค่าก็อย่ากลับไปเพราะเรามีเนื้อคู่มีคู่แท้นะครับมีคู่บุญมีความรักมีชีวิตที่ดีไม่ควรจะอยู่กับสิ่งที่เลวครับ เรามีสิทธิ์ที่จะมีความสุขนั่นเอง ฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีกรกฎท่านว่า grounding นะครับ return to reality coming home การกลับมาอยู่กับปัจจุบันแนะนำช่วงนี้ว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยอยากให้คุณอยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวอนาคตมันก็จะมีบ้านมีรถมีเงินมีทอง coming home คือการกลับมาอยู่ในที่ของเรา อีกหน่อยเราก็จะมั่งมีสีสุขมีความมั่นคงพบเจอความรักที่เข้ามาหาเราเองแต่อยากให้คุณเนี่ยเปิดรับมันด้วยนะอย่าเอาแต่นอนอยู่บนที่นอนเอาแต่จมทุกข์อย่าเอาแต่เรื่องบนเตียงที่เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนน่ะเงียบๆคนเดียวแล้วไม่อยากตื่นขึ้นพบใครเพราะว่าอยากหลับตาอยู่แบบนั้นอยากฝันถึงเขาอยู่แบบนั้นอยากรักเขาอยู่แบบนั้น แต่ความจริงอ่ะเขาไม่อยู่แล้วแต่ความจริงมันเลิกกันไปแล้วแต่ความจริงมันเหมือนกับ มันเลิกกันมันพังมันเสียใจไปแล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับเราหลับฝันมาเยอะแล้วเนี่ยเสียใจมาเยอะแล้วเนี่ย ก็ตื่นมาเถอะครับอยู่กับความเป็นจริงเปิดรับพลังงานเปิดรับแสงสว่างที่รอคุณอยู่ดีกว่านะครับขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ